สวัสดีครับกลับมาพบกันต่อนะครับกับเบรกที่สองของรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่รองภัยสังคมนะครับวันนี้เราก็อยู่กันสองคนเหมือนเดิมนะครับกับผมอาจารย์พีทพีรพัฒน์ครับผม
ครับ ครับกับผมอาจารย์มายครับ
ครับ ทีนี้มาเบรกนี้นะครับท่านผู้ชมที่มีข้อกฎหมายก็โทรเข้ามาปรึกษาพวกเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ดถึงเก้านะฮะเดี๋ยวมีสายรอแล้วอาจารย์หมายบอกแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยรายการเราฮอตนะอาจารย์หมาย
ครับ ครับหนึ่งคนโทรมาเยอะเลย
ครับสวัสดีครับคุณกาญจนาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านทั้งสองค่ะ
ครับผมครับ
ครับ
คือดิฉันอยากจะเรียนถามเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ
ครับเชิญครับ
คือ พี่เขยอะค่ะ เออพี่สาวเสียชีวิตอะนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ก่อร่างสร้างตัวกันมาจนกระทั่งท่านเสียไปแล้ว แล้วก็
ครับ
พี่เขยก็ยก บ้านยกที่ดินอะไรเนี่ยให้ลูกหมดละเหลืออีกหนึ่งหลัง
ครับ ครับ
ซึ่ง พี่เขยอยู่ แต่ตอนนี้ต่อมาเนี่ย หลายปีพี่เขยเขาก็แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรส
ครับ
เมื่อจดทะเบียนสมรสเนี่ยบ้านหลังนี้ มาให้ลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยตอนที่จดทะเบียนแล้วเนี่ย ภรรยาใหม่เนี่ยมีสิทธิ์ในทรัพย์สินเก่าไหมฮะ
อ่าพี่เขยกับพี่สาวที่เสียชีวิตนี้ตอนนั้นจดทะเบียนกันไหมครับ
จดค่ะ
จดทะเบียนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วบ้านหลังที่พี่เขยอยู่เนี่ยเป็นบ้านที่เป็นของพี่เขยมาก่อนสมรสหรือว่าได้มาตอนช่วงที่มีการสมรสนะครับ
ตอนช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองเอ่อพี่สาวยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
แสดงว่าได้ได้มาหลังที่แต่งงานกับพี่สาวใช่ไหมครับ
หลังจากแต่งงานแล้ว
ค่ะ
โอเค
ครับ
คือคือคือเขาก่อร่างสร้างตัวมา
ด้วยกัน
รวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วยค่ะ
อ่าครับผม
เป็นสินสมรสอ่ะครับ
อ่าครับผม
แล้วแล้วก็แสดงว่ามีที่ดินหรือว่ามีทรัพย์สินบางอย่างนี้ก็คือโอนให้ลูกไปแล้วแต่ปรากฏว่ามีปัญหาที่บ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ
ครับ
อ่าก็ยังไม่ได้โอน
โอเค
นะครับ
ครับ
ทีนี้ ที่อาจารย์หมายถามมาเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าบ้านนี้นะครับก็เป็นสินสมรสนะครับระหว่างตัวของพี่เขยกับพี่สาวของคุณนะครับซึ่งถามว่าเมื่อเป็นสินสมรสแล้วเป็นยังไงความหมายก็คือว่าพี่สาวคุณก็มีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งนะครับพี่เขยคุณก็มีสิทธิ์อีกครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของการที่มาจดทะเบียนสมรสใหม่นะครับคนที่มาจดทะเบียนสมรสใหม่เนี่ยจริงๆแล้วต้องถือว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นสินส่วนตัวของพี่เขยคุณก่อนนะไม่ได้ไปเป็นสินสมรสใหม่ของของภรรยาใหม่ของพี่เขยคุณนะ
อืม
ค่ะ
ครับดังนั้นเนี่ยภรรยาภรรยาใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้เลย
ครับ
นะครับ เว้นแต่เว้นแต่นะครับเว้นแต่ว่าถ้าพี่เขยคุณเนี่ยนะครับเสียชีวิตลงอ่านะครับมรดกตรงนั้นเนี่ยนะครับก็มันก็ต้องมาแบ่งอันนี้ก็ต้องมาแบ่งเป็นตามสัดส่วนนะก็คือจะแบ่งให้ทางลูก
ใช่ ลูกลูก
ระหว่างพี่พี่สาวคุณกับพี่เขยคุณเนี่ยได้มาก่อนด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมีบางส่วนนะครับที่ไปถือว่าเป็นสินส่วนตัวของเขาเนี่ยที่ทางภรรยาใหม่เนี่ยก็จะได้ไปด้วยนะครับตรงนี้เนี่ย มันต้องไปแบ่งตามอัตราส่วนอีกเอ่อหลายขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าเอาง่ายๆถ้าพี่เขยคุณยกบ้านให้ลูกตั้งแต่ตอนนี้นะครับ หรือทำพินัยกรรมยกให้ลูกนะครับ ลูกของคุณกับพี่สาวเอ่อพี่สาวคุณกับพี่เขยคุณเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องอะไร
ครับ
อันเนี้ยชัดเจน
คือคือขอโทษนะคะ
ครับ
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 คือพี่เขยเนี่ยนะคะ
ครับ
เขายกบ้านหลังเนี้ยให้ลูกคนเล็กเนี่ยนะคะ
ลูกลูกคนเล็กนี่คือลูกระหว่างพี่สาวคุณ
ครับ
ลูกลูกของพี่สาวเนี่ย
อ่าอ่าครับผม
อ่าครับ
คือคือหมายความให้แล้วเนี่ยแต่ว่าคนเนี้ยได้เบิ้ลอีก
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าภรรยาใหม่ที่เขาจดทะเบียนเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ได้เซ็นยินยอม
อืม
จำเป็นไหมต้องเซ็นยินยอม
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นครับ เพราะตรงนี้มันเป็นสินส่วนตัวของพี่เขยอยู่แล้วครับ
อ่า
อ๋อตอนนี้พอพอให้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
พวกเราก็วางใจว่าเออหลานได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่เขยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันมันของภรรยาเก่าอะนะ
อ่าครับผม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ ตอนเนี้ยพี่เขยเสีย
ครับ
อ๋อ เสียแล้วด้วย โอเคครับ
เสียแล้วเนี่ยนะเราก็กังวลว่าบ้านหลังเนี้ยเมื่อหลานได้แล้วเนี่ยเขาเป็นภรรยาที่จดทะเบียนตอนที่พี่อยู่แล้วยกให้ลูกเนี่ยเขาไม่ได้เซ็น
ครับ
เราก็จะกลัวว่าเขามาฟ้องจะฟ้องเอาบ้านหลังนี้
ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าถ้า
ไม่ได้ครับ
ถ้าเกิดเขาฟ้องคือเขาต้องสู้ครับคือ
ใช่
คราวนี้พอถ้าเกิดเขาสู้เขาต้องสู้มันเป็นสินสมรสแต่ความจริงมันไม่เป็นสินสมรสเพราะว่ามันได้มาก่อนที่เขาจะจดทะเบียนสมรสกับพี่
ใช่ ก่อน
ใช
เขยครั่บ
ค่ะ
ใช่
นั่นแหละครับ
ครับ ก็เลยไม่ค่อยห่วงครับประเด็นนี้
พอแค่ประเด็นตรงนี้ก็หลุดแล้วครับ
หลุดแล้วครับ ชัดเจนครับ
ใช่
อ๋อชัดเจนใช่ไหมฮะ
คราวนี้พอเป็นสินส่วนตัวของพี่เขยพี่
ชัดเจน
ค่ะ
เขยจะทำนิติกรรมสัญญายกให้ใครมันเป็นสิทธิ์ของพี่เขยโดยโดย
ครับ อ่า
อ๋อ
โดยโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
ปัจจุบันนี้โอนโอนโอนมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาโอนโอนตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่นี่โอนเปลี่ยนเป็นชื่อลูกแล้วถูกไหมครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะแต่ว่าแต่ว่าภรรยาใหม่ไม่ได้เซ็นยินยอมเท่านั้นน่ะ
อ๋อ โอเคครับ อ๋อ คือมันไม่จำเป็นต้องเซ็นยินยอมไหมครับเพราะมันเป็นสินส่วนตัวของเขาครับ
ครับ คือเอาง่ายๆครับถ้าเกิด
อ๋อ
ครับ
เป็นการจัดการสินสมรสต้องมีการยินยอม
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นการจัดการสินส่วนตัวไม่ต้องยินยอมก็ได้ครับ
อ๋
ครับ
ครับ
อ
ครับ
จะได้สบายใจเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาทนายมาแก้ต่างว่าก็เนี่ยจดทะเบียนกับเขาแล้วแต่เขาไม่ได้ยินยอมจะยกให้กับลูกเก่า
สบายใจได้เลย อ๋อไม่ครับ
ครับ
ก็บอกเลยว่าอันนี้มันเป็นบ้านของใคร อันนี้บอกทนายเขาก็ได้ครับ ถ้าทนายเขามาคุยก็คุณลองดูซิว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาได้มาตอนไหน แค่นี้ทนายก็ต้องรู้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าว่าว่าเป็นของใคร
ค่ะ
นะครับ มันมีหลังโฉนดมันมีต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาซื้อกันตอนไหน
อ่า
ใช่มันมี
ใช่
มาโอนกันอ่า
พศอยู่
ใช่แล้วก็ให้ให้ลูกวันไหนอะไรเงี้ยมันมีชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ อ่ามันมีชัดเจนครับ เรื่องนี้เลยเลยไม่ค่อยน่าห่วงครับ สบายใจได้เลย
ขอไม่น่าห่วงใช่ไหม
ครับ
ไม่น่าห่วงครับ ชัดเจน
ก็คือถ้าเกิดว่าเขาเขามาสู้เราก็สู้กลับเราก็ชนะได้ครับ
เออชนะอยู่แล้วครับ
ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสู้หรือไม่สู้อะครับบางทีเขาอาจจะฟ้องให้เราปวดหัวเล่นก็ได้แต่เราก็สู้
ครับ อืม
อ๋อหรือมิฉะนั้นเขาจะยื้ออยู่จนกระทั่งอะไร
ได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
เราขายบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับอ๋อก็คือตอนนี้เขามาอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอครับ หรือว่าไงเอ่ย
เขายังอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะพี่เขยเสียไปแล้วนะฮะ
อ่า อ่าครับ
อืมครับ
พี่พี่เขยเนี่ยเสียสองปีแล้ว
อ่ะทีนี้อย่างเดียวอย่างเดียว อันนี้ถ้าถ้าถามสิ่งที่ต้องระวังใช่ไหมอาจารย์ไม
ครับ
นะครับ ก็คือว่าเขาอยู่เนี่ย ถ้าเขาเกิดไม่ยอมรับสิทธิ์ของของของลูกชายของพี่สาวกับพี่เขยคุณเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาก็อาจจะเริ่มบอกว่าเอ้ยฉันจะถือครองบ้านหลังนี้เป็นของเขา
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันอาจจะไปเข้าหลักเกณฑ์เรื่องการครอบครองปรปักษ์
อ๋อค่ะ
ใช่ ถ้าอยู่ไปนานๆนะครับสัก
อ่าอยู่ไป
อ๋อ
สิบปีอย่างเงี้ย
นานๆสิบปีเนี่ยอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ถ้าว่าทนายเข้ามาเนี่ยคืออาจจะเป็นในรูปในรูปเชิงนี้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะครับถามว่าดังนั้นถามว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรอาจารย์ไมค์บอกแนะนำเทคนิคง่ายๆอ่า
มันมันทำได้หลายแบบอะจะทำเป็นสัญญาเช่าก็ได้นะครับหรือว่าทำเป็นสัญญาบอกให้สิทธิ์อยู่ก็ได้เรื่องอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่านะครับ
อ๋อขอให้ทำสัญญาไว้ให้ถูกต้องกันแล้วกันใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับสัญญาเช่าเดือนละหนึ่งบาทก็ได้ครับ
ใช่ครับ อืมคือเราไม่ได้ตั้งใจให้เขาอยู่
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ให้เขา ให้เขาแค่เขารู้ว่าเขาอยู่เนี่ยในที่ของ
<laughs>
ของว่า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 บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของ
อ่า ของลูกชาย
ของลูกชายพี่เขยคนเล็กเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าอ่านะครับ
ครับอย่างนั้นแหละครับ
อ๋อค่ะค่ะ
คือระวังแค่อย่างนั้นแค่ข้อเดียวถ้าถามผมนะ
แต่ ใช่แต่ค่อนข้างนานครับ
ค่ะ
สิบปีอะครับ
สิบปี ถ้าเราปล่อยปละละเลยนานๆอ่ะอาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องนั้นได้
นะ
ตอนนี้ครอบครองปรปักษ์เนี่ยเขาจะถือว่าเขาอยู่กับพี่เขยเรามากี่ปีรวมแล้วกับที่พี่เขยเสียแล้วนี่ได้ไหมฮะรวมแล้ว
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่รวมครับ
ไม่
เป็นสิบปีได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับตอนที่เขาอยู่รวมกับพี่เขยเนี่ยทางกฎหมายก็ถือว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่โดยเคารพสิทธิ์ของพี่เขย
อ๋อ
นะคือเคารพว่ามีพี่เขยอยู่เขาเลยอยู่แต่หลังที่พี่เขยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยถ้าเขายังเคารพสิทธิ์นั้นก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้พอคุณบอกว่าเขาจะมีทนายมาคุยด้วย
ค่ะ
อ่าว่าเป็นทรัพย์สินของเขาเนี่ยแปลว่าอันนี้นี่แหละเขาเนี่ยไม่เริ่มจะไม่เคารพสิทธิ์แล้ว
ใช่เขาอาจจะเริ่มคิดว่ามันเป็นทรัพย์สินของเขาเองแล้ว
อ่า อ่า
อันเนี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่า
นะครับ
เวลาพิสูจน์ในชั้นศาลเนี่ยเขาอาจ
เพราะว่า
ครับ
จะเริ่มได้นับอายุความได้
เขาจะเริ่มนับตอนที่ตอนที่มีทนายเข้ามาแล้วแหละครับแล้วหรือทนายเขาส่งโนติสมาว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยเป็นของเขานะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยกฎหมายก็จะเริ่มนับว่าตรงนั้นไปอีกสิบปีเขาถึงจะมีสิทธิ์
เพราะว่าหลานคนโตเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ่อ ให้เขาเซ็นเพราะว่าหลานเนี่ยอยากจะแบ่งอะไรต่ออะไรซะให้เสร็จเรียบร้อยเราจะเอาบ้านของเราคืนมาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ทำเป็นผู้จัดการมรดกเขาไม่ยอมเซ็นค่ะ
อ่า
อืม
แต่ตรงนี้ตรงนี้พูดจริงๆนะครับถ้าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มรดกอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับมันมันถ้าเขาโอนให้ก่อนที่จะเสียชีวิตอยู่แล้วถูกไหมล่ะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือ
ค่ะ
แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำอ่ะเนาะ
มี มีมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ว่าเป็นทรัพย์ของพี่เขย
เออ ครับ
ที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่โอนให้ใครอะมีไหมครับ
อ๋อมันก็มีของที่คือพี่เขยนี่เป็นนายทหารนะฮะ
ครับ
ครับ
เป็นตำแหน่งเอ่อ
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
พลพลพลโทค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าอ่าครับไม่เป็นไร
ครับ
ตอนนี้ปรากฏว่ามันก็จะมีของที่อยู่ในตู้ซึ่งเขาก็ไม่ยอมให้กุญแจ
อืม
ก็มี
ครับ
ของเก่าของแก่รวมทั้งหลายอย่างค่ะปืนผาหน้าไม้อะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะมีรถยนต์อะไรเงี้ยที่จอดอยู่เนี่ยนะ
ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงตัวนะผมแนะนำว่าให้จัดการมรดกร่วมกันก็ได้นะครับ
อืม ครับ
นะเราก็เหมือนกับว่าลองคือเราคือผมก็ไม่อยากแนะนำให้แบบ
ลองขอคุยกับเขาอะครับ
แบบรุนแรงนะครับเออทะเลาะกันนะครับ
ให้ให้ให้ทะเลาะกันนะครับ
วิธีการตรงนี้คือจัดการร่วมกันก็ได้ครับ ก็แบ่งๆกันเสียได้เสร็จสิ้นในส่วนที่มันไม่ชัดเจนนะครับ
อ่านะครับ
ใช่ค่ะที่จริงอ่ะพวกเราเนี่ยไม่ละค่ะอ่อนกันทั้งนั้นนะคะ
ครับ
เขาอยู่ก็อยู่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเราเป็นคุณน้าเขาบอกว่าไม่ได้นะหลาน
<laughs> เออ ครับ อ่า
เดี๋ยวก็ยุ่งตอนหลังอ่ะนะฮะ
ครับก็จริงๆก็คือถ้า
อยาก อยากให้จัดการให้เสร็จสิ้นนะครับ
ให้เสร็จให้รวดเร็วครับ คืออะไรเป็นของใครจะให้อยู่กันต่อโดยเคารพสิทธิ์กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนดี
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับ อย่าเราไม่ได้เราไม่ได้ใจร้าย
ใช่อย่างนั้นทำอย่างที่คุณพูดกันแล้วกันว่า
ครับ ครับ
ต้องทำเป็นหนึ่งเช่าหรืออาศัยหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่าครับครับผม
ถูกต้อง
ทำเป็นลายลักษณ์อักษรซะ
ใช่ครับแล้วเก็บหลักฐานไว้ด้วยนะครับ
ครับ อ่า เก็บหลักฐานเอาไว้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับได้ครับ
ครับ ยินดีนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
นะ เห็นไหมถ้าถ้าบอกเขาได้จริงแล้ว